คณะสงฆ์จังหวัดอุตรดิตถ์หล่อพระประธาน 5 ภาค พระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัย ปางห้ามสมุทร เฉลิมพระเกียรติในหลวง เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ณ มณฑลพิธีสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหัก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ พระเทพประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพพระมหานคร ผู้แทนเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหา รัชมงคลมุนี สมเด็จ ธงชัย เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานอุปถัมภ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระราช วชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมี พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล ประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์โสรัตน์วิสุทธิ หม่อมหลวงปิยพัฒน์ภิรมย์ภักดี และคณะเจ้าภาพรวมทั้งนางสาวกฤษณาศรีลักษณ์ สส.อุตรดิตถ์เขต 1และนายสิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นางสายสมรทองกองทุน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมในพิธีสำหรับวันนี้ได้จัดประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ และประกอบพิธีเททองพระพุทธลีลา พระประธานสำหรับประดิษฐาน5ภาคพระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัยปางห้ามสมุทรขนาดสูง3 เมตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมพรรษา6รอบ72พรรษา ซึ่งจะนำไปประดิษฐานทั้ง5ภาคของประเทศไทยได้แก่ภาคเหนือจังหวัดอุตรดิตถ์ภาคใต้จังหวัดพังงาภาคตะวันออกจังหวัดสุรินทร์และภาคตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรีและภาคกลางกรุงเทพพระมหานครโดยมีพระอาจารย์สรรเพชร ปริบุญโนเป็นเลขานุการและเจ้าพิธีในการดำเนินงานร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดอุตรดิตถ์และนายสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมบุคลากรในสังกัดและสำนักงานพระพุทธศาสนาอุตรดิตถ์โดยมีพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเมตตาอุปถัมภ์โครงการและมอบเหรียญที่เมตตาเขียนยันพร้อมกำกับ ลายมือ และเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยเมตตาเป็นประธานอุปถัมภ์ในโครงการทั้งนี้หลังจากหล่อเสร็จและทางโรงหล่อนำกลับไปแต่ง องค์พระเสร็จแล้วจะกำหนดจัดพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งโดยจะมีพระราชวชิร ธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทประธานอุปถัมภ์โครงการ อีกองค์มาเป็นประธานในการปลุกเสก ดังกล่าวในช่วงต้นปี 2568 ต่อไป ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน